นะ ทอดปลา ทอดปลา อ่านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ก็เข้ามานั่งในบ้านวันแล้วก็ทานน้ำนะคะทานน้ำกันนะคะอ่า เอ้วันนี้วันนี้วันนี้วันหยุดมั้งถึงเพื่อนได้มาเลยปกติมาก็มาอยู่นะ วันอาทิตย์ เนี่ยเนี่ยระบบนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะก็เข้าใจระบบอยู่นะคะ ว่า จะได้ดูซิว่ามันเวลาได้ขนาดไหนนะคะ ก็เลยวันลองขึ้นมานะคะก็ตอนนี้นะคะ ก็วันเช้า จากมะม่วง พี่บุญคำทำงานทำงานด้วยเหรอคะ ในตลาดในตลาดก็ขายอยู่ ก็ไปซื้อบ่อย นะคะก็เอ่อดีมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังบอกว่าเอ่อพอดีวันก็มีแมวที่บ้านนะคะแล้วก็ น่าจะหกโมงกว่าๆนะคะ ก็จะลองดูสักสักเดือนนะคะคุณนาลีนะคะ เออมันก็จะไลฟ์เนี่ยค่ะจะเพิ่มเวลาอีกชั่วโมงนะคะ นะคะจากที่ประทวนนะคะอ่าคุณประทวนก็อยู่จังหวัดเกาะสมุยนะคะ เกาะสมุยนะคะ ก็ยังบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะ นะคะอ่าคุณกนกกรหาพิทักษ์บอกว่าสวัสดีทุกๆท่านรอบห้องนะคะทานข้าวเย็นเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะเพราะว่า เออมันก็ไม่เคยคิดนะคะว่าวันหนึ่งว่าจะมานั่งไลฟ์สดอย่างนี้นะคะไม่เคยคิดเลยนะคะ นะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะมีชายหนุ่มมาสองคนเลยนะคะวันนี้นะคะ เออปกติก็ก็ บอกช่วงนั้นนะช่วงนั้นระบบปล่อยอยู่นะคะแต่ช่วงนี้ไม่ปล่อย ต้องต้องตรวจสอบเยอะ เอาละค่ะ ก็อย่างวันนี้น่ะเพื่อนที่เข้ามาเขาบอกว่า เขาเขาไลฟ์สดก็เดือนหนึ่งนะคะเดือนหนึ่งกับสามอาทิตย์ ประทวนนะคะอ่าคุณประทวนก็อยู่จังหวัดเกาะสมุยนะคะ เกาะสมุยนะคะ ก็ยังบอกว่าที่ออสเตรียนะคะออสเตรียใช่ไหม ตรงประเทศนี้คือจะจะใกล้ๆเคียงกันเลยนะออสเตรออสเตรเอ่อวันก็พยายามนะคะพยายามทำงานนะคะแล้วเพราะว่าการทำงานก็เป็นการที่ทำให้อ่า เราสามารถเป็นความเป็นพลังนะคะ คุณประทวนก็น่าจะขับรถอยู่นะคะคุณประทวนก็ขับรถที่เกาะสมุยนะคะ ขอให้คุณประทวนขับรถ มีผู้โดยสาร อันนี้ก็นั่งไปถึงส่องทุมว่าแล้วนะคะ เอ่อ เลื่อยอยู่ ก็จะไม่ไม่รู้จักกันเลยนะคะ นะคะการ ยกมือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบางทีก็ จากกัน นะคะขอบคุณสองดวงตานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาทักทายนะคะ คุณหน่อยนะน่าจะเป็นคุณหน่อย วันนะคะเป็นก็เป็นสาวใต้จากสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ก็มาพบเพื่อนนะคะ มาพบเพื่อนต่อเชิญคุณมนต์สอนด้วยนะคะเข้าไปฟัง เพลงว่าเพราะบ้านคุณลีนะคะนะ ขอบคุณมากๆนะน้องนะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณนะคะคุณหน่อยนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณบางคน มากๆเลยนะวันนี้ก็วันไลฟ์มาตั้งแต่หกโมงนะคะ ก็เพิ่งจะทำผิดกฎมาก็ก็เป็นรูปรูปไอไอเด็กน่ารัก แปะขึ้นเลยตรง ขอบคุณมากๆที่ที่ให้พลังให้พลังแรงใจกับวันเลยนะบอกให้คะแนนบวกเต็มร้อยเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะนะคะก็ ดีต่อสุขภาพนะคะ เมื่อเมื่อกี้ปั่นนะคะปั่นปั่นแล้วจะมันๆนะนะออกมันๆดีใช่ไหมพรุ่งนี้มีงานปะ พรุ่งนี้งานมีงานก็ชวน วันนี้วันหยุดงานค่ะไม่ได้ไปวันนี้วันอาทิตย์นะคะใช่วันอาทิตย์ อยากไปอ่ะ วันที่สี่เออน่าสนนะไปที่ไหนเนี่ยจังหวัดอะไร พอพอวันเนี่ย ช่วงนี้มีงานสองวันนะคะเพิ่งเพิ่งจะมีวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะสองวันนะคะแต่วันนี้เสร็จแล้ว นะคะ ไหนนะคะอยู่ไกลแค่ไหนก็สามารถเป็นเพื่อนได้นะคะ นะคะวันถึงบอกว่าการที่มาเนี่ยอยู่บน เฟซบุ๊ก นะคะวันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเริ่มเริ่มเริ่มเดือนมิถุนายนนี่นะคะ น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะคะ คุณลำดวนก็สบอกว่าสวัสดีนะคะคุณกนกกรหาพิทักษ์นะคะ นะคะคุณ นะคะ เยอะนะคะ ถึงบอกว่าการทำอะไรแล้วแต่นะคะก็ ต้องอาศัยเพื่อนสิริพงศ์ก็มาด้วยนะคะเปิดบ้านที่มุกดาหารครับผมนะคะได้ค่ะคุณ ขอบคุณนะคะที่มาเตือนในวันก็ลงนะคะเข้าวันนี้ขอบคุณสองดวงตานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ อืม นะคะผ่านสำเร็จนะคะ แม่นุชไลฟ์มากี่เดือนคะ ที่จริงจังเลยที่ที่ที่ ไลฟ์มากี่เดียวกันวันเถอะรักกันไว้เถิดนะคะแผ่นดินทุกๆไม่ว่าเพื่อน ต่างชาติหรือเพื่อนก็อยู่แผ่นดินเดียวกันนะคะ พรนะคะ อ่านภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะ วลาพรนะคะ คุณมนต์คะวันนี้ทานข้าวกับอะไรนะคะวันนี้วันนี้วันนี้ทำอะไรกินนะคะ ชาร์จแบตอยู่ด้วยนะคะก็ขอบคุณคุณมนต์สอนมากพอดีซื้อซื้อเมื่อวานซื้อที่ที่ตั้งมาแล้วนะคะพอดีวัน เอามาผิด เมื่อวันนี้วันไปประชาสงเคราะห์เอ้ยประชาอุทิศนะคะประชาอุทิศนะคะ แต่พี่ต้องต้องมาทักเพื่อนยังไงอะครับพี่ก็ทักเพื่อนตอนนี้นะคะพี่ก็ไปทัก ทักแต่ว่าคือไม่ใช่อย่างคุณหน่อยหรืออย่างคุณมากนะคะคุณมนต์คำนะคะมามามาส่งกำลังใจให้วันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังยังเวลาปกติอยู่นะคะ อ่านะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาถามไทยนะคะ ขอตัวก่อนนะคะสู้ๆนะคะสวัสดีนะคะคุณหน่อยขอบคุณนะคะ นะคะ คุณกนกกรยังอยู่จ้านะคะคุณ ก็กำลังคุยเรื่องเรื่องเรื่องไปเก็บเห็ดเลยนะคะเก็บเห็ดเพาะนะคะ ใช่ค่ะใช่มันโสดค่ะ มันมันโสดค่ะมันก็เลยมีเวลาไลฟ์ก็ทำแต่ว่าเราเนี่ยเราต้องพยายามใหม่ แต่ถ้าเราไปถูกทางแล้วมันไม่ได้ นะคะมันก็ต้อง ว่ากันอีกอย่างหนึ่งอะ สวัสดียามค่ำคืนค่ะคุณวานนะคะสวัสดีค่ะคุณหน่อยนะคะเอ้ย คุณยาย่า <laughs> นั่งสามชั่วโมงจนเบอร์แล้วพี่นะคะ ถ้าเรารับโทรศัพท์ไม่ได้ใช่ไหมถ้าถ้าโทรมาเนี่ยเรารับไม่ได้ น้องไลฟ์สดมันก็เข้าไปบ้านเพื่อนไปนั่งไลฟ์สดฟังเพื่อนไลฟ์สดนะคะ แล้วพอออกจากตรงนั้นไปก็จะไปเอออีก กด อ๋อทำงานอยู่ในแคมป์ก็เลยนะเข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงใช่ไหมคะ เอออาจจะไม่มีเวลาเท่าไหร่นะคะ สัมพันธ์นะคะไมตรีนะคะ นะคะเอ่อเพื่อนด้วยกัน ทุกๆคนเป็นเพื่อนทั้งหมดเลยนะคะ เกิดถ้าเกิดว่าสร้างสร้างเสร็จแล้วอย่างสร้างบ้านอย่างเงี้ยนะคะก็ทำความสะอาดนั่นแหละ นั่นก็คืองานของวัน ถ้าพูดผิดนะพี่เชื่อไหมอันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบทุกคนเคยเจอแล้วยังนะ นะพี่บุญค้ำนะคะเคยเจอแล้วยังคะถ้าพูดผิดนะสักเดือนหนึ่งนะคะว่าเออเวลาจะประมาณไหนนะคะ ที่ที่ทำมาเดือนกว่าเดือนหนึ่งน่าจะเดือนนึงนะคะก็เวลา